สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองทำหมึกกรอบด้วยเบกกิ้งโซดานะครับไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเราเตรียมภาชนะของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเทน้ำเปล่าลงไปในหม้อนะครับ กะประมาณ ท่วมปลาหมึกของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็ใส่เบกกิ้งโซดา2ช้อนนะครับ ต่อจากนั้นเราก็คนให้เข้ากับน้ำให้มันแตกน้ำ นี่นะครับ ถ้าเราคน ให้ละลายน้ำแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการใส่ปลาหมึกนะครับ นี่นะครับ นี่คือปลาหมึกแห้งนะครับ ใส่ลงไป ต่อจากนั้นเราจะแช่ไว้อย่างนี้เป็นการข้ามคืนนะครับ จากที่เราแช่ข้ามคืนแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้น เราเอาปลาหมึกออกจาก ที่เราแช่นะครับ เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็ล้างให้สะอาดนะครับ ก็ จากที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เอามาหั่นนะครับ เตรียมพร้อมจะต้มนะครับ จากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปต้มนะครับ แล้วก็เปิดไฟ จากที่เรา ต้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ถ้าเราต้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้หมึกกรอบหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถเอาไปประกอบอาหารได้เลยนะครับ